กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม The JoyGamer TV นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมสัตว์ไฮบริดหรือสัตว์ลูกผสมนะครับ คือเกมนี้นะผมมันก็ไม่ใช่เกมใหม่หรอก แต่ว่าเขานะครับได้อัปเดตแล้วผมเนี่ย เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะครับ ใช่ผมเล่นเกมนี้มาก่อนนะ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเล่นแล้วก็ อันนี้คือ part หนึ่งนะครับ ไม่ใช่สอนวิธีการ เล่นตามในเรื่องไปด้วยนะครับ อย่างแรกนะครับให้เรากดไปที่เล่น แล้วจากนั้นมันจะมีอันนี้นะแบบมันจะมีเกมบันทึกเอาไว้อยู่นะครับ คือผมแบบ เล่นเกมบันทึกไว้หนึ่งอันนะครับ คือแมวขั้วนะ ถ้าเราต้องการสร้างตัวใหม่นะครับ เราก็จะต้องกดไปที่อันที่มันว่างนะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะทำการเอาสัตว์มาผสมกัน อันแรกครับให้เราเลือกขั้วนะครับ ก็จะมีสัตว์อยู่หลายตัวครับคือแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เราสามารถเอาเพชรเนี่ย ไปปลดล็อกสัตว์ตัวใหม่ได้นะครับ เป็นอะไรเจ๋งมาก เราสามารถเอาเพชรเนี่ยที่เราได้มาไปปลดล็อกสัตว์ตัวใหม่ได้ ซึ่งเช่นผมจะผสมอะไรอะจระเข้นะจระเข้ ไม่ได้มีแค่สัตว์นะยังมีแบบพวกเซนต้ามนุษย์อะไรด้วยนะครับ จระเข้ผสมกับ ปลาดาว ปลาดาว เท่ากับ เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นนี้นะเป็นกลายเป็นปลาบึงหนองทำให้ท่วม ซึ่งแต่ละอันที่เราผสมก็จะมีความสามารถพิเศษต่างกันนะครับ ซึ่งอันนี้นะความสามารถพิเศษคือการพ่นลูกไฟออกนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ชอบเราก็สามารถลองอีกครั้งได้ หรือว่าถ้าเราชอบนะครับ เราก็ยอมรับเพื่อจะเล่นมันไปนะครับ เดี๋ยวผมขอลองอีกครั้งหนึ่งดีกว่า ผมขอเป็นเซนต้า กับอันนี้มันมันเป็นเยติหรือเปล่า เออ แล้วก็ถ้ามีเสียงรถนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย นี่ไง เยติฤดูหนาวนะครับ มา เดี๋ยวมาลอง กันนะครับ นะครับ โอเค เมื่อเราเข้ามาที่โลกนะครับ มันจะมีตรงโทร เห็นไหมครับ ปุ่มสีเขียวๆแบบ นะครับ เป็นปุ่มสีเขียวๆครับ ตรงใกล้ๆกับคำถามอะนะ มันเป็นปุ่มสีเขียวๆที่เขียนว่าโทรนะครับ อยู่ทางมุมขวาด้านบนนะครับ และจากนั้นให้เรานะครับ กดไป มันก็จะเป็นแบบพิกัด นะครับ ต่างๆ ซึ่งให้เราเนี่ยสามารถไป save พิกัดได้แต่ละที่นะครับ แล้วเราก็เมื่อเราไป save พิกัดแล้วเราก็จะ ใช่ครับ เราจะสามารถ warp ไปที่พิกัดที่เรา save ได้นะ เออ ส่วนในเกมนี้นะครับ ก็จะมีพวกสัตว์ต่างๆนะครับ แปลกประหลาด เช่น นี่นี่นี่นะครับหมูสับปะรดนะครับ แล้วมันสามารถคุยกับเราได้ แล้วมันก็จะสามารถ เราสามารถซื้อสินค้าจากมันหรือว่าขายของให้มันก็ได้นะครับ ตามที่มันต้องการ และเราเนี่ยสามารถฟาร์มเวลได้นะครับ แบบนี้ นี่เห็นไหมครับ คือตรงที่มันเป็น L E V E I น่ะมันนั่นตรงนั้นนะครับ มันคือเวลนะครับเลเวลของเรา แล้วเราสามารถเก็บของเพื่อนำมา กดตรงสิน สินค้า คงคลังนะครับ นะครับ เราสามารถสร้างตัวใหม่ได้นะครับ โดยกดสร้าง นะ อันนี้ก็มีตัวให้เลือกเยอะอยู่เยอะมาก และเราสามารถไปปลดล็อกได้นะ นี่ คือผมเคยเล่นแล้วนะครับ แต่ว่าเขาอัปเดตอะแล้วผมก็อยากกลับมาเล่นอีกครั้งนะ และถ้าเราไม่ชอบนะครับ เราก็กดไปตรงข้างบนขวาของตัวที่เราไม่ชอบนะครับ เช่นผมไม่ชอบปลาแสบก็กดไป แล้วก็สามารถลบได้ นะครับ ก็เป็นแบบนี้ ส่วนผมผมขอไปเล่นแมวคั่วนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเล่นแมวคั่วมาไกลมาก ซึ่งตอนนี้ผมมีผู้ติดตามนะครับ คือคนนี้นะ ก็คือคัพเค้กตั๊กแตนนะครับ มันจะเป็นบอทคอยติดตามเรานะครับ ซึ่งวิธีได้เนี่ยเดี๋ยวผมสอน ให้เราให้เราวาร์ปมาที่ปราสาทชินโตนะครับ ซึ่งผมได้ save พิกัดเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยววิธีวาร์ปมานะ คือแบบเราจะต้องไปอยู่ที่นูเบียก่อนจุดเริ่มต้นนะครับ นะจุดเริ่มต้นคือนูเบียนะ เออ ตรงเราสามเราสามารถเช็คของได้ตรงกระเป๋าเรานะครับ ก็จะมีของเงินนี่ก็สามารถเอาไปซื้อของได้ แล้วเราก็จะมีดาบ มี pickaxe pickaxe นี่เอาไว้ไปขุดหินทั่วไปนะครับ แล้วระหว่างทางเราก็จะเจอกับสัตว์แปลกๆได้ด้วย แล้วก็ผู้ติดตามผมเนี่ยมันสามารถฟาร์มได้เพื่อให้เลเวลมันสูงขึ้น นะครับ แล้วระหว่างทางก็อาจจะเจอกับหีบสมบัติแบบนี้ ซึ่งผมเปิดไปแล้วเมื่อซึ่งมันก็จะมีของอยู่ข้างใน นะครับ ให้เราเดินทางไปที่ชินโต คือวิธีการเดินนะครับ แบบ ให้เรานะครับ ใช้นิ้วเนี่ยแตะ แตะไปตรงหน้าจอตรงไหนก็ได้นะที่เราจะไป มันก็จะเป็นรูปวงกลมเห็นไหมแล้วตัวละครเราก็จะเดินไปตามรูปวงกลมนะครับ แต่ถ้าเป็นในคอมก็ใช้ แบบคลิกเตะนะครับ ต่อไปอันนี้คือใครอ่ะ อันนี้คือยามเฝ้าชินโตนะครับ คือผมเคยเล่นเกมนี้นะครับ แต่เมื่อก่อน ตอนนี้มันอัปเดตนะครับ คือเมื่อก่อนมันไม่มียามเนี่ยนะครับ พอทุกคนเข้ามาเนี่ย ทุกคนจะ ต้องมา save ตรงนี้ก่อนนะสำหรับคนที่เคยยังไม่เคย save นะ ก็ save ไปก่อนเลย แล้วก็เข้าไปในปราสาทในปราสาทหิมะนะครับ ปราสาทน้ำแข็ง โอ้โห เสียงโคตรดัง นะครับ เมื่อเข้ามาปุ๊บเราก็จะพบกับ ดาบซึ่งวางอยู่ ซึ่งตอนนี้มันล็อกอยู่นะ โอเค แล้วเราก็ทำการเดินทางนะครับ ไปหาท่านชินโตนะครับ เนี่ย เดินทางไป นะครับ เขาก็จะมอบภารกิจให้เรานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมทำภารกิจเขาเสร็จเรียบร้อย ส่วนอันนี้คือใครก็ไม่รู้ ซึ่งเมื่อเราทำภารกิจเสร็จเขาก็จะให้กุญแจเราเพื่อลงไปห้องใต้ดินนะ เห็นไหมมันต้องใช้กุญแจแล้วข้างล่างก็จะมีของอยู่นะครับ ซึ่งวิธีหาผู้ติดตามเนี่ย ผู้ติดตามนะครับ เขาจะนั่งอยู่ตรง เก้าอี้นี้เลยนะครับ เขาจะนั่งแล้วเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้เขาติดตามเราหรือไม่ต้องติดตามนะครับ ในบทสนทนานะ แต่ตอนนี้ผมขอออกก่อน ก็ถ้ามีเสียงรถก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปเล่นตามในเรื่องเลยแล้วกันนะ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจกันแล้ว ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะ ผมเคยซื้อพิกัดเอาไว้แล้วนะ มันก็คือยันดีนั่นเอง นี่แคมป์ไฟผมจะบอกให้ว่ามันสามารถทำอะไรได้ครับ แบบถ้าเรามีไข่นะครับ เราจะสามารถทำให้ไข่สุกได้ เรามีเนื้อเราก็สามารถทำให้เนื้อสุกได้นะครับ เออ ไข่ปกติมันจะเป็นลูกๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี quest ให้รับเหมือนกันตรงยันดีเนี่ย นี่ครับ quest ให้รับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ตอนนี้มืดอาจจะมองไม่เห็นหน้ามันสักเท่าไหร่ มันชื่อว่าวิตามินเอเป้นะครับ เป็นแครอทผสมกอริลลานะ กดไปอันที่สองเพื่อรับนะครับ ตอนบทสนทนากดไปอันที่สองเพื่อรับอันนั้นนะ ส่วนอันนี้กดใช่ เขาก็จะมาให้เราเดินหากับ เออ นี่นะครับ เขาก็คือวิญญาณอะไรวะ เขาคือยาเดียนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ